อ่าสวัสดีครับ สมพรหนูพุกใหญ่สระแก้วนะครับเนาะ เหมือนอัปเดตนะครับ ปัญหาหนูออกลูก หน่อยหรือหลายนะครับเนาะปัญหาคือว่า ตัวนี้ก็ทุกฟาร์มเจอเบิดนะครับเนาะเจอเบิดว่าเป็นยังคือออกหน่อยออกหลายนะครับเนาะใส่เบิ้งหน่อย ผมออกสามตัวครับ นี่ครับเบิ้งออก สามตัว ก็ถือว่าหน่อยอยู่ครับ เพราะว่าผมกับหนูสาวนะหนูสาว ตัวนี้เขาบังคับมันบ่ได้นะครับว่าให้มันออกหลายออกหน่อย มันก็สิอยู่กับหนูสาวแน่ หรือสิ่งแวดล้อม ในบ่อเนาะครับว่ามันเป็นยังไง ปัญหานี่ส่วนมากเขาก็สิบ่ลงให้เฮาดอกว่าหนูออกหน่อยออกหยัง อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังครับแบบบ้านๆเลยนะครับเนาะบ่มีหยังปิดบังกันเลย ผมมีออกสามออกสองก็มีครับ แต่เห็นเลยเนี่ยจ้าๆเลยครับว่ามันออกสามตัว แต่ว่าข้อดีออกสามตัวหรือสองตัวนะครับเนาะ มันตัวใหญ่ มันสามารถเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้นะครับข้อดีมัน ออกลูกมาใหญ่แน่นอนนะครับเนาะบ่ต้องย่านว่ามันสิ ตัวน้อยเนาะครับเนาะ คือผมสิ มันก็มีสุดหนึ่งครับผม มันออกสองตัวนะครับ หนูสามเดือนอยู่มันเจ็ดขีดครับ ผมว่าถือว่าใหญ่ครับ ก็ ก็คือมัน มันแก้บ่ได้หรอกครับ ไอ้ที่ออกหลายออกหน่อย มันอยู่ที่ว่า สายพันธุ์มันหรือว่าสิ่งแวดล้อม ตัวใหญ่ตัวน้อยนะครับ อันนี้สุดนี่ครับเดี๋ยวผมเอาให้เบิ่ง ที่ว่ามัน ตัวใหญ่นะครับสองเดือน ก็สามเดือน นี่วันเกิดครับเดี๋ยวจะมาให้เบิ่งนะครับเนาะ ว่ามันเป็นยังไง นี่ครับตามนี้แล้วครับนี่นี่ อันนี้มันผมหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวใส่เบิ่งต่อไปอีกว่านี่ครับ นี่ครับมันดูที่ว่า เราเลี้ยงเราจะใส่บอหรือยังไงนี่ครับนี่นี่นี่ นี่ครับ เกิดวันที่สาม เดือนสอง อันนี้คือว่า อันนี้ตัวตัวผู้ครับตัวผู้มันใหญ่เนี่ยตัวผู้ ตัวเมียครับวันที่สิบเก้าเดือนสามหกสี่สองตัวนี่ครับนี่ตัวนี้มันเกิดสองตัว นี่เบิ้งสองตัวครับด้วย ครับ อันนี้ผมผสมสองต่อสองครับ ตัวผู้ก็อยู่ประมาณ สี่เดือนน้อยๆ ตัวแม่ก็สามเดือนกว่านะครับไข่รักประมาณเดือน ต่างกันเดือนหนึ่ง ครับ สวยงามครับ นี่มันต้องประมาณนี้นะครับเนาะหนูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันต้อง ตัวใหญ่ยาว ก็ ดูเบิ้งดีแล้วครับเบิ้ง เป็น สวยงามนะและในสายตาเขานะครับเนาะอืม นี่ครับอ่า ถามว่างามในสายตาเขาก็โอเคเลยครับ อันนี้สุดนี่นะครับสุดนี้ออกหลายแน่ ออกหลายแล้วก็ม้อนใหญ่ไปไหนครับเนี่ยสุดนี้ออก สุดนี้มันออกเจ็ดแปดตัวนะครับเนาะ หนูก็สิเข้าสามเดือนครับ อ่าสองเดือนกับยี่สิบมื้อนะครับนี่ สุดนี้ครับ ผมกับว่ามันบ่ มันหลายตัวมันก็นะครับ หันเจ็ดแปดตัวขึ้นไปครับกับใหญ่ซาเนี่ยแต่ผมกับว่ามันก็ สวยงามครับ เพราะเบิ่งได้ อ้าวสวัสดีครับ สมพรหนูพุกใหญ่สระแก้วครับสวัสดีครับ